ส่วนของ หนึ่งหมื่น แต้มนะฮะลุ้น ร้อยสี่ ถึง ร้อยสิบเอ็ด แบบซื้อขาดได้ท่านผู้ชมพร้อมแล้วจัดเลยฮะมาฮะ ดูว่ามาฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวลุ้นกันหน่อยนะฮะลุ้น ร้อยสี่ ถึง ร้อยสิบเอ็ด อุ้ยเป็นในส่วนของตรงนี้เลยนะฮะ แลกนะ และนี่คือ Wisdom Top Up ร้านเติมเกม FC Mobile ราคาถูก เติมไว ปลอดภัยไว้ใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางร้านใช้ระบบ ไอ ดี Pass เติมง่ายสบายกระเป๋า ไร้ความเสี่ยงไม่ refund จัดให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ท่านใดสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือ add ไลน์ได้เลยนะครับ คิดจะเติมเกมคิดถึง Wisdom Top Up จัดให้ โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยกับเกม FC Mobile นะครับผมก็อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยในส่วนของ RAGNAROK สัปดาห์ที่ สอง นั่นเองครับผมท่านผู้ชมนะมีตัวอัปเดตตัวไหนมาบ้างกิจกรรมต่างๆ จะมีแนวทางแบบไหนเดี๋ยววันนี้ผมจะอัปเดตให้ในคลิปเดียวเลยท่านผู้ชมนะก่อนจะไปเริ่มกันแน่นอนวันนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเหมือนเดิมเอาไม่ถึง หนึ่งหมื่น sub กับช่องเล็กช่องนี้กันด้วยนะครับผมนะโอเคนะก่อนอื่นนะวันนี้นะเราเริ่มที่ในส่วนของรางวัล login ประจำวันนะเพื่อนๆนั้นตรงนี้นะกดรับไปเลยฮะวันที่สิบเจ็ดนะวันนี้ก็ดูว่าแพ็คมาตรฐานนะฮะก็ รับไปเลยฮะหนึ่งแสนเหรียญนะวันนี้โอ้โหได้โซแคมเบลเก้าสิบเจ็ดมานะโอ้โหถือว่าดีนะหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของอ่าข่าวสารกันก่อนเลยนะวันนี้นะข่าวสารนะเพื่อนๆบอกว่าโทเค็นสากลเนี่ยเราได้เลิกใช้โทเค็นเป็นที่เรียบร้อยในส่วนของบันทึกเหตุการณ์ไอคอนและทุกๆส่วนใน FC Mobile ฮะโอ้โหบอกเลยว่าแบบนี้เนี่ยนั่นแปลว่าคุณใครที่มีแต้มตัว U อยู่นะท่านผู้ชมนะก็สามารถเอามาแลกในส่วนของร้านค้าให้หมดเลยนะเพราะว่าอีกไม่นานนะก็จะมีการเอาออกไปแล้วนะคุณกดมาที่ในส่วนของแลกเปลี่ยนแล้วก็โทเค็นนะตัว U นะฮะตรงนี้ก็จะเอาออกไปแล้วนะก็ใครที่ยังมีดองตรงดองแต้มไว้เนี่ยก็อย่าลืมมากดรับตรงนี้นะก่อนที่มันจะอัปเดตออกไปคุณจะไม่สามารถแลกได้นะตรงนี้ฝากไว้ด้วยนะฮะโอเค แล้วก็ในส่วนของไฮไลท์นะฮะก็มีอัปเดตเพิ่มเติมมาในส่วนของสั่งซื้อล่วงหน้านะฮะ FC ยี่สิบหกนะฮะไม่เกี่ยวกับ FC Mobile นะอันนี้ใครจะจัดไปจัดกันได้ในราคาคุ้มๆอะไรแบบนี้นะท่านผู้ชมนะนอกนั้นก็ไม่ได้มีเพิ่มเติมแล้วในส่วนของการอัปเดตต่างๆนะฮะประมาณนี้เลยวันนี้นะสตาร์พงสตาร์พาร์ทยังอยู่เหมือนเดิมนะโอเคเดี๋ยวเรามาว่าในส่วนของกิจกรรมกันหน่อยนะฮะในส่วนของกิจกรรมเนี่ยในส่วนของกิจกรรมหลักเนี่ยมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะให้เรามารับกุญแจนะฮะก็ได้สามกุญแจเช่นเคยเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ในส่วนของแกลเลอรี่เนี่ยสัปดาห์ที่สองนะฮะมีอัปเดตเข้ามาตัวนักเตะก็จะตามที่ผมคาดการไว้เลยนะท่านผู้ชมนะเมื่อวานนะถึงแม้ว่าจะไม่มีพาเวลเน็ตเวทไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่าอาจจะเข้าสัปดาห์ที่สามก็ได้เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงนะเปิดตัวแรกไฮไลท์ของสัปดาห์ที่สองเนี่ยก็คือทางด้านของโลลองบองเป็น ซี บี หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะฮะแล้วก็ตัวต่อมาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นทางด้านของยาชินนะฮะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แต้มนะฮะในส่วนของการแรกนะมีกิสมันนะ ซี เอ็ม หนึ่งร้อยสิบนะฮะคาฟาคาวหนึ่งร้อยสิบนะฮะซาดิโอมาเน่ แอล ดับเบิลยู หนึ่งร้อยเก้านะโอ้โหนี่ น่าสนใจนะใช้แต้มแรกแค่ สี่ร้อยห้าสิบ เองนะมีชิรูฮะ หนึ่งร้อยเก้า เอส ที นะฮะแล้วก็มีทางด้านของอ่า ซี บี ครับผมนะโคอาเตสนะผมนะแล้วก็ทางด้านของ อ่ามูนิเยนะครับผมนะทางด้านของ สองร้อย แต้ม หนึ่งร้อยแปด อาร์ บี ตรงนี้นะมีโคพาเมอร์ ซี เอ็ม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กาลินชา อาร์ ดับเบิลยู หนึ่งร้อยสิบเอ็ด มาร์เชราโน ซี ดี เอ็ม หนึ่งร้อยสิบ วอลเลอร์ เอส ที หนึ่งร้อยสิบ เซกิลบูสเกตฮะหนึ่งร้อยเก้า ซี ดี เอ็ม นะมีทางด้านของอ่าหนึ่งร้อยเก้า ซี บี อีกหนึ่งตัวนะมีเฮนเดอร์สันหนึ่งร้อยแปด ซี เอ็ม แล้วก็ทางด้านของซาเดอร์อาร์ซาเดสผมขออภัยนะ เอส ที หนึ่งร้อยแปด นั่นเองครับผมนะก็ ประมาณนี้นะเพื่อนๆก็คิดว่าตัวไหนคุ้มตัวไหนไม่คุ้มเนี่ยก็ลองตัดใจชั่งใจกันดูได้แต่ที่แน่ๆผมว่าโรลองบองกับกาดินชายาชินโคตรน่าจัดท่านผู้ชมนะบอกเลยฮะตัวหลักๆสามตัวนี้นะครับผมดูพลังก่อนนะท่านผู้ชมนะนี่นะฮะโรลองบองมา โอ บี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เลยนะครับผมตรงนี้ฝีเท้าก็หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะเอาเรื่องจัดจัดดูกาลินชากาลินชาเป็นขวาห้าซ้ายสี่ อาร์ ดับเบิลยู นะถ้า skill ห้าดาวก็ผมนะฝีเท้าก็หนึ่งร้อยสามสิบสามแล้วผมนะมีแบบ อ่าในส่วนของการยิงแบบ ส่งพลังอะไรเงี้ยน่าจัดมากๆนะผมนะ work rate เป็นปานกลางต่ำนะแล้วอีกตัวหนึ่งเป็นโคพาเมอร์นะพาเมอร์ฝีเท้ามันให้มาน้อยไปหน่อยนะหนึ่งร้อยยี่สิบก็เหมาะกับตำแหน่งกองกลางนะฮะแต่ว่าพลังมันเยอะนะดูฮะท่านผู้ชมนะการยิงส่งบอลต่างๆค่อนข้างดีนะมีพวกยิงแบบปั่นโค้งยิงตัวที่ไกลเล่นเหนือชั้นอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะเอาเรื่องในส่วนของโคพาเมอร์นะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับผมนะซาดิโอมานี่นะหลายๆคนถามมานะฮะเป็นหนึ่งร้อยเก้านะตัวนี้ฮะ สอง โอ วี อาร์ นะแต่ว่าพลังงานผมว่าแบบให้มาน้อยไปหน่อยวะพลังงานสี่ดาวถ้า skill สี่ดาวอาจจะแบบหมดเร็วนะหลายๆคนที่แบบจะเอาไปใช้ยาวๆเนี่ยจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของการอัปเดตนะนี้ก็จะเป็นสัปดาห์ที่สองนะท่านผู้ชมนะประมาณนี้เลยนะผมส่วนเน็ตเวทโยฮันคัพ แล้วก็พวกจิโนร่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องรอดูสัปดาห์ที่สามแหละว่ามาจริงๆเนี่ยจะมาหรือเปล่าครับผมนะประมาณนี้เลยในส่วนของแต้มต่างๆนะส่วนพวกนักเตะอ่า Defending Legacy เนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะพวกเปีโรราอูเดลเปโรโซราแอชลีโคอะไรเงี้ยใครจะแลกก็สามารถมาแลกกันได้นะครับท่านผู้ชมนะประมาณนี้เดี๋ยวผมไปดูในส่วนของอัปเดตศูนย์ฟุตบอลกันหน่อยนะฮะ ศูนย์ฟุตบอลนะ อ่ามีนักเตะเอาออกไปนะครับผมนะตัวที่เข้ามาแทนก็จะเป็นทางด้านของบิลสันนะเป็นหนึ่งร้อย อาร์ ดับเบิลยู มีโซลอสหนึ่งร้อยหนึ่ง เอส ที นะมีทางด้านของอ่าคามาลิกนะ เอส ที หนึ่งร้อยหนึ่งครับผมนะไม่ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะในความรู้สึกผมนะก็น่าจะอยู่ประมาณนี้เลยนักเตะต่างๆนะส่วนชิ้นส่วนยุคสมัยเนี่ยพวกวาร์ดี้ไฟตองกินอะไรเงี้ยก็ยังอยู่เช่นเคยนะครับผมไม่ได้มีอัปเดตเพิ่มเติมเลยในส่วนของตรงนี้ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของศูนย์ฟุตบอลนะฮะโอเคท่านผู้ชมต่อไปมาดูในส่วนของอ่าต่อแบบพิเศษกันหน่อยนะครับผมก็เหมือนจะมีอัปเดตมาเพิ่มเติมนะตรงนี้ครับผมนะในส่วนของ ห้าพัน แต้มนะตรงนี้แต้มศูนย์สี่เนี่ยจะมีการปรับใหม่จากตอนแรกใช้แค่ สองพัน แต้มนะตอนนี้ก็จะกลายเป็น ห้า พัน แต้มก็คือใช้ได้ทั้งหมด สาม ครั้งนะก็จะเป็น หมื่นห้าพัน พอดีเลยนะตรงนี้นะ นักเตะก็จะลุ้นนักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยแปดถึงหนึ่งร้อยเก้า แบบซื้อขายไม่ได้ก็มีโอกาสได้ชิ้นส่วนด้วยครับผมแต้มจิ๊กซอว์ด้วยตรงนี้นะก็จะเป็นในส่วนของพวกนักเตะ Aqua วี เอส Inferno เลยครับผมนะแล้วก็มี ที โอ ที เอส ที่เสริมเข้ามาครับผมนะนักเตะก็จะเป็นพวกคาฟูริวาโดยูเซนะซาผมนะเปเล่มาราโดน่าอองดีอะไรแบบนี้นะท่านผู้ชมนะพวก rate ต่างๆเนี่ยก็ อยู่ประมาณนี้เลยผมว่า rate ค่อนข้างดีนะตรงนี้น่าเปิดนะ หรือว่าใครแบบอยากจะไปจัดในส่วนของ สองพัน แต้มเนี่ยตรงนี้ก็เหมือนจะยังเอาออกมาอยู่นะได้หนึ่งครั้งครับผมนะเป็นหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยเจ็ดนะฮะตรงนี้เหมือนจะซื้อขายได้ด้วยนะแล้วก็แพ็คใหญ่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมในส่วนของ หนึ่งหมื่น แต้มลุ้นหนึ่งร้อยหกถึงหนึ่งร้อยเก้าแบบซื้อขายไม่ได้ท่านผู้ชมนะก็จะเป็น Aqua วี เอส Inferno เหมือนกันนะครับผมนะประมาณนี้ประมาณนี้นะใครอยากจะหาแลกตรงแลกแต้มในส่วนของแต้มศูนย์สี่เนี่ยก็ยังให้มีท่านผู้ชมได้จัดเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมนะโอเค แล้วก็อีกอันนึงนะที่มีอัปเดตเข้ามานะท่านผู้ชมนะในส่วนของอ่า แต้มลีกนะฮะแต้มลีกเนี่ยอ่าก็ นักเตะต่างๆเนี่ยก็ยังจะอยู่แลกได้อยู่นะเหมือนจะเอาพวกตัวเก่าออกไปหมดแล้วนะก็จะเหลือแค่เป็นพวกเอ็กเซียนนะผมนะ สามหมื่น แต้มมีเชฟเชนโก้ฮะ หกหมื่น แต้มลีกนะ ก็ก็จะมีพวกชุดรวม limited นะผมนะเปิด หนึ่งหมื่น แต้มลุ้น หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด อะไรแบบเนี้ยเออผมว่าก็น่าสนใจนะในส่วนของแต้มตรงนี้นะผมว่าเดี๋ยวรอดูแหละว่า rate จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจัดให้ท่านผู้ชมดูก่อนแล้วกันนะในส่วนของ หนึ่งหมื่น แต้มนะฮะลุ้นหนึ่งร้อยสี่ถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดแบบซื้อขายไม่ได้ท่านผู้ชมพร้อมแล้วจัดเลยฮะมาฮะ ดูว่าแพ็คแต้มลีกเนี่ยจะลั่นหรือเปล่านะท่านผู้ชมหนึ่ง สอง สามปัดขวา FC Mobile ฮะ มาท่านผู้ชมเดี๋ยวลุ้นกันหน่อยนะฮะลุ้นหนึ่งร้อยสี่ถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดอุ้ยเป็นในส่วนของตรงนี้เลยนะ แล็กนาล็อก แอล บี ว่ะเยอรมันว่ะ เฮ้ย โอ้โหกันเทอร์ไข่ว่ะ โคตรเกลือ เกลือจัดท่านผู้ชมผมบอกเลยแบบนี้ฮะหมื่นแต้มผมว่าเหรียญไม่ค่อยดีว่ะ ถ้าเกิดจะเอาดีต้องไปเปิดพวกประมาณ สามหมื่น อะไรเงี้ยผมคิดไว้นะประมาณนี้ฮะ โอเคนะท่านผู้ชมฝากไว้ด้วยนะครับใครอยากเข้าลีกก็เข้ามาได้เหมือนเดิมนะในส่วนของลีกผมนะครับผมนะ จี เอส ซี ที เอช ครับตอนนี้มีอยู่ห้าคนก็ยังรับสมัครอยู่เหมือนเดิมหรือว่าใครจะแอดผมมาก็ได้เป็นชื่อ จี เอส ซี X Gapscan เดี๋ยวผมเชิญเข้าเลยนะใครไม่มีลีกอยู่เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับผมนะโอเคก่อนจากกันไปนะครับผมนะในส่วนของแพ็ค สามพัน เพชรแดงเดี๋ยวผมจัดให้ท่านผู้ชมเช่นเคยนะผมนะวันนี้นะฮะลุ้นหนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะฮะแพ็คนี้ลั่นสุดแล้วผมว่านะตั้งแต่ที่ผมเคยเปิดมานะหนึ่ง สอง สามฮะท่านผู้ชมพร้อมแล้วปัดขวา FC Mobile ครับเป็นสิริมงคลให้ท่านผู้ชมก่อนจะลาจากกันนะวันนี้ มาฮะ นี่คือแร็กนาร็อกสเปนว่ะขอไอคอน ซี บี ฮะ โอ้โห เอฟ ซี ปอร์โตจบเลยฮะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมสุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเหมือนเดิมเลยนะครับผมมาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนเจอกันนะ